สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ วันนี้ช่างไปธุระนะ FC เนาะ ช่างหยุดนะคะ วันนี้เพิ่นไปธุระนะคะ ก็มีแต่ช่างเสือนะคะ โอ้ งมงัวนะ โอ้ สวยแล้ว ลุงเสือนะคะ ยิงไม้ระแนงนะคะ โอ้ สิแล้วแหละตัวนี้ เอาตัวนี้บ่ถึงซ้ำ
เอาอันนี้ไปตัดมันก็บ่ได้จักอันแหละตัดครึ่งเลยอันนี้
แมวก็ขึ้นได้คือเก่าตัว
ฮะ
แมวก็เข้าได้คือเก่าตัวเฮ็ดช่องไว้ใหญ่แท้
อันนี้นะ
โอ้
บ่ ประเทศที่เขาได้
เทิงหัวนั่น
เรื่องพูดเอาเฮ็ดได้แล้วไหมมันสั่นขนาด3เมตรตัดครึ่งนี่ได้เท่านี้มันสิขึ้นมันสิเกาะได้ก็ขึ้นก็ปิ้งหั้นแหล้ว
<laughs>
มกใส่ปีกล้วยตัว
มันก็ขึ้นได้แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้มันกระโดดเนาะบ่เห็นอยู่เรือนเฮาบ่ซะ
เออมันตะข่าย
มันคือขึ้นได้ซะโอ้ยก็ละปวดหัว กินข้าวแล้วกินยาพาราเม็ดหนึ่งนอนอยู่กำลังสิรับสีหนุก็โทรมา
เพราะมันยังเห็นขี่มารถมาอยู่
แม่นบ่
เอิ้นมาหายายอยู่
เป็นครัวแล้วนะคะ
ซื้อน็อตแห่หน้าให้น็อตเบิดล่ะ
งามแล้วว่าบ่ได้ไปเด้อย่ามาใส่อยู่นี่เด้อ
แรงนี่อ้าวใส่บ่ได้บ่
บ่
ไม่แก้มก็พอได้สิได้ซื้ออีกมันนะ
บ่พอก็อย่าปวดหัวมาใส่ขี่รถอยู่นี่บ่กะทาซื้อมายิ่งพร้อมไม้หั่นตัวสิไปซื้อไม้ระแนงก็สิได้ซื้อมาสิแล่นไปหยังหลายเทื่อแท้
มันมัดกระบาดเอามาเบิ่งดู
มัดละแผ่นละ65 บาท
โอ้แผ่นละ600กว่าเลย
เออ
650
แผ่นละ65 บาท
มี10แผ่น
จะบินอยู่ไสบุเป็นครัวแล้วนะ FC นะคะนี่ค่ะ ถ้าไม่เอาตะข่ายแล้วก็ไม้ระแนงแบบนี้ก็ได้นะคะ อยู่เฮือนกับเหล็กดำก็จะได้ใส่ไม้ระแนงแบบนี้ อันนี้ของข่อยจะเอาทีกว่านี้ อันนี้มันอยากห่างอยู่ ว่าไม้เบิดแล้วจะสิมายิงใส่หยัง
เอาล็อกเครื่องมาได้ยิงได้ล่ะ
ก็ย่าแล้วก็ทายิงพร้อมกันพู้นแหล้ว
ลมตัวพัดหา
ก็ซื้ออยู่ร้านเดียวหั่นตัว
ร้านสอก็มีน็อตนะ
ฮะ
น็อตร้านสอก็มี
มีก็ย่าแล้วซื้อมาไม้ระแนงเจ้าก็เบิดคือเก่าหั่นล่ะคือสิแล่นหลายรอบแท้200โตคือสิได้น้อยแท้
อันใด200ตัว
ถุงละ100บ่แม่นบ่
ถุงละ 50เม็ด ถุงละ50น็อต
ถุงละ50เม็ด โอ้น็อตเขาเอิ้นเป็นเม็ดบ่
เอิ้นเม็ดขึ้นในมะขาม
<laughs> เบื่อสร้างเด้ <laughs> ถุงละ50เม็ดว่าซั่น <laughs> ได้การแล้วครัวนะคะโอ้โปร่งโล่งเลยสวยเลยนะ FC นะเสร็จแล้วนะคะ กระเบื้องเนาะวันนี้ช่างก็ไปทำธุระนะคะก็เลยหยุดนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็โอ้พรุ่งนี้ก็เกือบเสร็จนะคะอีก2 วันน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ปูมา เกือบครึ่งแล้วนะคะ ประมาณ <coughs> ครึ่งนะคะพรุ่งนี้มะรืนนะคะมะรืนก็ นะก็ถ้าอย่างช้านะคะอย่างช้าก็3 วันนะวันที่3ก็เสร็จเรียบร้อยรวมทั้ง ยาแนวนะคะ FC นะคะรวมทั้งยาแนวเมื่อนี้สร้างหยุดสร้างบ่ได้มา ทางนั้นก็เฮ็ดระแนง เฮ็ดครัว ไม้ระแนงก็หมดแค่นี้นะคะ FC 20 แผ่นนะ
ซื้อมาหน่อย
ฮะ
ซื้อมาหน่อย
อ้อยจักผู้ใดบอกแล้ว เจ้าของตัวไล่20 แผ่นว่าซั่น20 แผ่นยังสิไปพอ
ปูหาเส้นนี่
มัน
สีมันทีโพดครับ
ฮะ
เอาสีมันทีโพดลมบ่พัด
โอ้ย ของข่อยก็บ่ได้เอาห่างปานนี้เด้ข่อย
โอ้ยเอาแกนแดนมาตีโลดเอากระเบื้องมาตีโลด
ถ้าของข่อยก็สิเอาเข้าอีกน้อยหนึ่ง
บ่เอากระเบื้องโลด
มันอีหยังก็เข้าได้แล้วรุ่นนี้ ของข่อยเอาจักสี่ สามสี่เส้นพุ้นล่ะ ยับเข้าอีกน้อยหนึ่ง
เอากระเบื้องของเจ้าน่ะ
หือ
กระเบื้องฝาเรียบ
เฮ็ดหยัง
พิงอยู่หั่นแหล้วยิงโลด บ่ต้องให้มันมีลมเข้าดอก
<laughs> เป็นแบบ <laughs> อยู่บ่
ปิดไว้บ่ต้องมันหายใจนะ
<laughs> บ่
เอาอันเสือกขาวมัด ฝ้ายขาวมัด เอาดอกบัวใส่ให้นะ
บ่หายใจมันก็ตายตั๊ว
สำลีอัด
ห่วย หาเว้า ซุมนี่คือบ่ทอกันซะ
ซุมใด บ่ทอก็อย่ามัน
ก็ขาดส่ำนี้บ่แม่นบ่ ขาดแต่หม่องนี้บ่
เพราะว่ามันจูสังกะสี จะได้ชนะ
บ่ อันนี้ขาดแต่ส่ำนี้บ่
เออ
อีกมัดหนึ่ง
มัดหนึ่ง พอบ่ มัดหนึ่งมันมี 10 อัน
มี 10
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ฮอดนี่ 10
พอดี
อยากสิได้ 10 ฮอดนี่
นั่นละ ตัวนี้ พอดีเลย 10 แผ่นนะ พอดีเป๊ะ แล้วทางเทิงเด้
จะหักออกห่างอยู่ได้บัดนี้
ก็เขามีขายเป็นแผ่นอยู่ บ่พอก็เอา 10 กว่าแผ่นก็ได้
สังกะสีแล้วบัดนี้
เออ ตัวนี้บ่ได้ตัด ตัวนี้นะ
มันเศษมันเหลือ มัน
เออ แต่ว่าเศษตัวนี้แล้วเจ้าก็สิได้
นี่ใส่นี่
ต้องเอามาเพิ่มอีกจักห้า บ่ แต่ว่าเส้นหนึ่งก็ได้หลายอยู่เด้เนาะ
บ่ได้เสียหลาย 3 เมตรหนึ่งก็ตัดถิ่ม ตัดถิ่มไปเลย
บ่ ว่าพื้นตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม บ่พอบ่ สี่ ห้าเนาะ
มันหนึ่ง 15 พอ มันหนึ่งพออยู่ดอก เพราะว่าตัด 2 เมตร
อยู่ไส 2 เมตร
ก็มาเขียนใส่ซุมนี้
อันนี้จักเมตรนี่
อันนี้
เกาะแต่นี่ก็ได้เด้อ กะเอาทางเทิงก็ได้ เออ
ตัดเมตร 60
บ่ฮอด 2 เมตรบ่
เมตร 65
เมตรกว่าดอกบ่นี่ บ่ฮอด 2 เมตรบ่
มันก็มาใส่นี่ นี่เมตร 20 กว่า เมตร 27 มัดหนึ่ง แต่ว่าได้เฮ็ดห้างตัวนี้ พอเอาโซล่าอยู่หันมาปาดนี่
โอ้ย เขาแบ่งขายเป็นแผ่นกับมี ก็เอามาเกินละอีพ่อเอ้ย
เอาโซล่าบ่มาใส่โลด ผ่านอันนี้นะ ปาดใส่มันบ่พอก็ได้เอามามัดเดียว ปาดใส่ตัวเดียวนึง
มันคนละสีเด้นั่นคนละแบบเด้หั่น
คนละสียาวแล้ว มันก็สีเดียวกันมัน
กระเทินแต่ก็ซื้อมา11 12แผ่นก็ได้ตัว โอ้ เบื่อสร้างเด้
เขาเจ้าบ่แบ่งขายได้บ่แม่น
ไปไสสิบ่แบ่งขายถามมาพอแห้งแล้ว
บ่แม่นสมปะน้อย
ห่วยขายเป็นแผ่นก็ขาย โอ้หายสร้างก่อน
สมปะน้อยเอามือไปต่อยสมปะน้อยว่าได้เป็น
<laughs> เป็นยาน็อตก็อีก สองถุงพู้นล่ะ มาเพื่อ
น็อตมา 50ตัว
มัน
สองถุง
ฮะ
สองถุง
ก็เอาสองถุงละเพื่อ
แล้วเอาเงินให้แล้วสิซื้อมันแดง
ขาดเพิ่นแล่นไปซื้อ ไปซื้อหยังแต่น็อตมันก็คือเก่าหั่นล่ะ ไป ซื้ออันนี้แล้วก็ซื้ออันนี้มาพร้อมถ้ายิงเทื่อเดียว
ผมบ่มี เงินสิเติมมันไป
มันจะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ก็คือบ่เบิกเฒ่าแก่ใหญ่
ก็น้อยแล้ว500 สิไปซื้อน็อต
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
นี่เด้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ